ครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะผมซื้อทุเรียน เสริมรากมาจากไหนที่ปลูกในสวน วันนี้ก็มาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า ยังมีพื้นที่ที่เหลืออยู่นะครับก็เลย มาที่ร้านแล้วก็ มาเจอกับเจ้าของร้านด้วย
ครับ
นะครับอยู่ที่อำเภอสังขะ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับข้างๆวิทยาลัยการอาชีพนะครับ ท่าน ผ่านมาเส้น24หรือถ้าเกิดว่าคนไหนที่อยู่ทางศรีสะเกษอุบลบุรีรัมย์ถ้าอยากจะมาก็เนี่ยครับลองมาดู นี่ครับอันนี้คือติดแล้วใช่ไหมครับนี่
ติดแล้วครับ
ตอนนั้นที่ผมเอาไปก็รุ่นนี้เนาะ
รุ่นเดียวกันเลยครับ
รุ่นเดียวกันเนี่ยตอนนี้ติดแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะเสียบก็จะเสริมราก อันนี้คือติดแล้วอันนี้ก็ ติดแล้วนะครับ อย่างนี้ เป็นแบบนี้อันนี้กี่รากครับ
สี่รากครับ
4 ราก
รวมต้น
รวมต้นด้วย
ครับ
ไอ้ที่เราเอามาเสริมคือ
รากทุเรียนบ้านครับ
3 รากเนาะเป็นรากทุเรียนบ้าน
ครับ
นี่ครับเสริมเข้าไป เป็นแบบนี้ คืออย่างน้อยเวลาที่เราปลูกเนี่ยมันก็จะ
ช่วยหาอาหารครับ
ช่วยหาอาหารได้ดีนะครับก็
ครับ โตเร็ว
เห็นหลายที่นะครับอย่างเช่นช่วงที่เขามีการจัดงานเกษตรแฟร์นะครับอยู่ที่ราชมงคลสุรินทร์นะครับก็เห็นเขาเสริมรากแบบนี้แต่ว่ามันเป็นต้นใหญ่เขาขายกันต้นละ 15,000 อันนี้เรามาดูต้นเล็กกันก่อน
<laughs> ต้นใหญ่ราคาแรง
ต้นใหญ่ราคามันก็จะสูงเพราะว่าการดูแลกว่าที่เขาจะปลูกให้โตได้มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ แต่ถ้าต้นขนาดนี้ยังราคาเดิมอยู่ไหมครับ
ราคาเดิมครับ
ราคาเดิมคือ
450ครับตัวใหญ่
450 บาท
ครับตัวเล็กก็250ทางนี้ครับ
แล้วถ้า อันนี้เป็น
พันหมอนทอง
ต้นใหญ่ พันหมอนทองอันนี้คือต้นใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใหญ่สุดแล้ว
ถ้าต้นเล็กนี่ขนาดประมาณเท่าไหร่ครับ
เนี่ยตัวนี้ครับ250
อันนี้คือ250 บาท
ใช่ครับสามราก
อันนี้เป็น3 ราก
ครับ
อันนี้คือ250 บาทขนาดเล็ก เล็กครับ อันนี้3 ราก250 บาทก็ความสูงประมาณสัก45 เซนเนาะ
ประมาณ40-50 เซนนี่แหละครับ
ประมาณ45 เซนหรือว่า1 ฟุตกว่าๆฟุตครึ่งประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือติดแล้ว
ติดแล้วครับ
แต่ละต้นก็จะเป็นแบบนี้ครับถ้าในกรณีที่มีคนสนใจอยากที่จะไปปลูกนะครับ จัดส่งให้ไหมครับ
จะส่งเหมือนกันครับ
ทางร้าน จัดส่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
คิดค่าส่งยังไงครับ
ค่าส่ง250ต่อกี่ต้นก็ราคาเดิมเลยครับค่าส่ง250 บาท
ก็ สรุปง่ายๆคือค่าส่งครั้งละ250 บาท
ใช่ครับ
ท่านจะสั่งมาเท่าไหร่ท่านจะสั่งต้นเดียวค่าส่งก็250สั่ง2ต้นค่าส่งก็250 บาท
ใช่ครับ
นี่ครับ ไซส์นี้นะครับไซส์นี้ลองเปรียบเทียบไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่หนะครับ
นี่ครับเล็กกับใหญ่
ลองมาเปรียบเทียบกับคนข้างนอกเลยครับ
ต่างกันครับต่างกันเยอะเลยครับ
ต่างกัน เช่นแบบนี้เลย ความสูงของคนเนี่ยครับ อันนี้คือ450 บาท
ครับ
สูงอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆเนาะ
ครับประมาณเมตรนิดๆครับ
แต่ถ้าเกิดว่า250ก็อยู่ที่ประมาณระดับเข่า
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้แบบถูกก็เป็นแบบต้นเดียวก็ได้เนาะ
ครับใช่ครับ
ก็คือต้นที่ไม่ได้มีการเสริมราก
ครับ
อันนั้นต้นเท่าไหร่ครับ
80 บาทครับ
เราไปดูนะต้นไหนครับ80 บาท
ฝั่งนี้นะครับ
นี่ครับอันนี้ก็คือต้นทั่วๆไป
ครับใช่หมดเลยครับ
ต้นละ 80 บาทถ้าในกรณีที่ไม่มีการเสริมราก
ครับ
ขนาดก็ขนาดนี้ครับประมาณ1 ฟุตแค่นี้ขนาดนี้เลย80 บาท นี่ครับ
ครับ
ร้านนี้เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับ <chuckles>
ไม่มีวันหยุดเลย ถ้าสนใจก็จัดส่งด้วยเนาะ
ครับจัดส่งครับ
รายละเอียดเบอร์โทรนะครับเผื่อมีคนสนใจ
ครับ061ครับ0255513ครับ5513ครับ ครับ
0610255513 ก็ลองโทรมาสอบถามดูอันนี้เป็นเพียงแค่
ครับ
ทุเรียนนะครับที่เสริมรากแล้วก็ไม่เสริมรากถ้าในกรณีที่เราคิดว่าเราอยากจะได้ถูก
ครับ
ก็ซื้อไอ้ที่ไม่เสริมรากเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะต้องการที่จะแบบจะให้มันโตเร็วหรือไม่ก็นี่ครับความแข็งแรงก็ต้องเป็นแบบเสริมรากแบบนี้นะครับ
ครับ
ต้นละ450 บาทถ้ามาก็สอบถามก็ลดราคากันได้บ้างไหมครับนี่
ลดได้อยู่ครับ <clears throat> ลดอยู่ครับ
แล้วแต่ว่าเราจะซื้อมากซื้อน้อยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ standard ถ้าเป็นต้นเดียวก็450ถ้าเกิดว่าซื้อ5ต้น6ต้นอันนี้ก็
สี่ถ้วนได้อยู่ลดครับได้ครับ
4ถ้วนหรือบางครั้งก็ต้องมีแถมเพิ่ม
ใช่ครับ
ต้นเล็กต้นน้อยเพิ่มเข้าไปอันนี้เป็นทุเรียนเนาะ
ทุเรียนครับ
อันนี้เป็นทุเรียนมีพันธุ์อย่างอื่นด้วยไหมครับนอกเหนือจากไอ้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองอย่างเช่นมังคุด
มีพวก
ละมุดลำไยพวกเนี้ย
ไอ มีครับมังคุดลองกองอะไรอย่างนี้มีครับ
มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ก็
ต้นยางพาราก็ด้านนู้นเลยครับ
ยางพาราก็จะมีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ถ้าเกิดได้เป็นไม้ผลเนี่ยด้านหน้าด้านร้านนี่แบบเต็มเลยครับ แล้วต้นใหญ่ขนาดนี้แหละครับนี่ลืมถามไปเลย
ถ้าเป็นไซส์ปกติรากเดียว250ครับ
250 บาท
ใช่ครับ ก็เนี้ยความสูงระดับนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าสูงขนาดนี้ก็250 บาทรากเดียว
ใช่ครับรากเดียว
เป็นขนาดนี้250 บาท สูงอยู่ที่ประมาณ1.20
อันนี้ตะ
เมตรโดยประมาณ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเสริมรากก็450 ราคาจะเพิ่มขึ้นมาพอสมควร
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่ามันจะต้องใช้ในเรื่องของการดูแลแล้วก็ใช้เทคนิคเนาะในการที่จะเสียบรากเข้าไป
ครับ
โอเคครับถ้าสนใจก็ลองทักแล้วก็มาสอบถามได้รายละเอียดผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ